ซื้อนะครับรถมือเดียวป้ายแดงไมล์140,000ผ่อนแค่ 4,000 เอาราคาพิเศษ 219 เราไม่ขายเราขาย 199 นะครับผ่านช่องทางออนไลน์กับรถคันนี้ครับ Mitsubishi Mirage ปี 2016 มือเดียวป้ายแดงไมล์140,000 กิโลแท้เช็คศูนย์ทุกระยะกุญแจ 2 ดอก book service คู่มือการใช้ครบเดี๋ยวพาไปชมความสวยนะครับคันนี้ GLS Limited นะครับมีปุ่มสตาร์ทมี Smart Keyless มีกล้องถอยจอ Android ติดมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับเอาไปเลย 199 รวมจัดโอนดำเนินการนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าคันนี้สวยเดิมแค่ไหนนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวให้ดูแวะชมก่อนล้อนะครับคันนี้เป็นล้อ two-tone นะเพราะเป็นตัว limited ล้อ two-tone โรงงานนะครับยางใหม่แล้วปี 2025 พร้อมใช้งานทันที ไฟหน้านะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีสปอตไลท์มาให้ในตัวนะครับเพราะว่าเป็นตัว GLS Limited กุญแจนะครับ2ดอกครบนะครับผมเป็น Smart Keyless นะครับผมให้ดูนะครับหัวนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเดิมๆนี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับสีพื้นเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับ ทั้งแก้มทั้งฝากระโปรงนะครับ สีพื้นเดิมๆน็อตไม่ขยับนะครับผม คานหน้าเดิมๆนะครับ สวยๆนะครับคานหน้าเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมแก้มด้านซ้ายนะครับน็อตไม่ขยับ ฝากระโปรงด้านซ้ายน็อตไม่ขยับนะครับสวยเดิมทุกจุดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นไฟเลี้ยวกระจกนะครับเป็นไฟเลี้ยวกระจกรมดำสวยมากนะครับผมจากโรงงานนะครับภายในนะครับผมคันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะแผงประตูนะสภาพสวยทุกบานเลยนะครับผมให้ดูเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบแน่นอนรถที่เรานะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมนะครับโรงงานอยู่ครบนะครับผมน็อตประตูนะครับไม่ขยับเดิมๆนะครับไม่ขยับเดิมๆเลยสีรถนะครับรอบคันให้สภาพสี 90% นะครับให้สภาพสี 90% สวยเดิมอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดนะครับน็อตไม่ขยับสักจุดนะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับเช็คศูนย์ทุกระยะใช้งานพร้อมใช้งานจริงๆนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายนะครับไม่มีริ้วรอยไม่มีแตกนะครับผมแพนมาจะเห็นกล้องถอยนะครับเพิ่งติดให้เรียบร้อยแถมไปนะครับผมมีปุ่ม keyless ปลดล็อกด้านหลังนะครับมีโช้คหลังนะครับผมเม็ดอาร์คนะครับด้านหลังนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับสองข้างนะครับเม็ดอาร์คด้านหลังนะครับสวยๆเดิมๆนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับผมที่ปิดยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับผมที่ปิดยางอะไหล่อยู่ครบยางอะไหล่อุปกรณ์ครบนะครับสวยเดิมไม่เคยติดแก๊สรับประกันให้เบาะหลังพับได้นะครับเห็นย่นๆเมื่อกี้ลองพับเบาะเล่นนะครับแล้วผมใส่ไม่ดีนี่เบาะหลังพับนอนได้เลยนะครับ เบาะหลังพับนอนได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับขนของได้สบายๆพร้อมใช้งานกันเลยกับ Mitsubishi Mirage นะครับคันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับฝั่งนี้ริ้วรอยแทบไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมแผงประตูสวยๆเหมือนเดิมเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ค นี่เม็ดอาร์คสวยเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเบาะนะเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงแต่จริงๆถ้าจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าสีแดงดำนะครับแต่ว่าคันนี้ทางเต็นท์รถเราเนี่ยหุ้มมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยนะครับสวยๆ นี่มาดูประตูบานคนขับนะครับจะมีปุ่ม keyless นะครับ กดรถล็อกได้นะครับกดใช้ได้นะครับเป็นกดล็อกรถกดเปิดรถได้นะครับกระจกนะครับเป็นไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับผมแผงประตูสวยเช่นเดิมเป็นแผงประตูเนี่ยเป็น3สีนะครับมีสีดำ piano black นะครับนี่สีเทาอ่อนและก็สีเทาเข้มกระจกมองข้างเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับมีการลื่นไถลนะครับผมให้จากโรงงานนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวพิเศษนะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับเบาะหน้าสวยๆเหมือนเดิมนะครับเบาะหน้าสวยๆเหมือนเดิมนะครับเม็ดอาร์คนะครับประตูคนขับนะครับสวยๆเหมือนเดิม นะครับ คันนี้นะครับมีใบตรวจแล้วเรียบร้อยนะครับผมจอนะครับเป็นจอ Alpha Acoustic นะครับเป็นจอ Android พร้อมใช้งานแล้วก็พิเศษของตัวนี้นะครับได้ Air Digital นะครับเพราะว่าเป็นตัว GLS Limited ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็น Air ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวพาไปลองสตาร์ทเครื่องนั่งดูภายในนะตัวนี้ Airbag มีให้ครบอยู่แล้วเดี๋ยวไปลองสตาร์ทเครื่องนั่งดูภายในรถขับดีอยู่แล้วนะครับลองมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการสตาร์ทเครื่องนะเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มนะครับ แล้วรถก็จะติดเลยนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มรถจะติดเลยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับกด auto ใช้งานได้ทันทีนะครับจอนะครับเป็นจอ Android ต่อวิทยุบลูทูธได้นะครับนี่เป็นจอ Android ต่อวิทยุบลูทูธได้นะครับผมพร้อมใช้งานทันทีนะครับ นี่กล้องถอยนะครับใส่ปุ๊บมี guideline ให้นะครับสวยๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับพร้อมใช้งานเพิ่งติดให้หมดจอกล้องเบาะเราทำมาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัยนะครับสีดำสวยๆเดิมๆใช้งานได้ปกตินะครับนี่ครับมีคู่มือการใช้ครบนะครับของคันนี้แล้วก็คันนี้เนี่ยผมเก็บรายละเอียดรถมาให้เรียบร้อยนะครับตามบิลนี้เลยนะครับเปลี่ยนลูกปืนนะครับล้อหลังขวาผ้าเบรกหลังนะครับนี่ก็อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับว่าไมล์แท้นะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้นะครับไมล์แท้เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผมแล้วก็มีเปลี่ยนซีลเกียร์นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนมาให้หมดแล้วนะครับคันนี้ให้ดูนี่ผมไม่ได้ตั้งขายราคานั้นนะเนี่ยผมตั้งขายราคานี้นี่219ไม่ขายนะขาย199รวมจัดโอนดำเนินการรับประกันให้3เดือนหรือว่า 10,000 กิโลถ้าไม่พอใจมาซื้อการประกันเพิ่มได้อย่างอื่นทำมาให้หมดแล้วผ่อนแค่ 4,000 นะครับเอาใจพ่อแม่พี่น้องเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับอาชีพสลิปฟรีดาวน์พร้อมขายพร้อมใช้งานใครมีดาวอยากผ่อน rate ผ่อนอะไรยังไงอยากปรึกษายังไงนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับติดต่อเรามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับของ Jewautocar นะครับเต็นท์เราอยู่รังสิตคลอง7นะครับรับประกันนะครับรีวิวแบบจริงใจขายแบบจริงใจมีรับประกันหลังการขายทุกคันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน EP หน้าเป็นเรื่องอะไรไว้เจอกันครับสวัสดีครับ